สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยเจาะลึกกันในเรื่องการบริหารการศึกษานะครับ เรามีเอกสารที่น่าสนใจมากเป็นบทที่ 2 จากงานวิจัยชิ้นหนึ่ง
ค่ะ
ซึ่งรวบรวมแนวคิดจากนักวิชาการหลายท่านเลย ทั้งไทยทั้งต่างประเทศ จุดเด่นคือการผสมผสานมุมมองนี่แหละครับ วันนี้เราจะมากลั่นเอาสาระสำคัญออกมาให้เข้าใจง่าย ๆ กัน
ใช่เลยค่ะ เอกสารนี้เขาเรียกว่าสังเคราะห์ข้อมูลมาดีมาก จากหลายแห่งเลยทั้งตำราบทความ งานวิจัยต่างๆทำให้เราเห็นภาพชัดขึ้นว่าคำว่าการบริหารกับการศึกษาเนี่ย
ครับ
พอเอามารวมกันเป็นการบริหารการศึกษาแล้วมันมีความหมายมีหลักการที่น่าสนใจยังไงบ้าง
เยี่ยมเลยครับ งั้นเรามาเริ่มกันที่คำแรกก่อนเลยคำว่าการบริหารหรือ management administration เนี่ยครับ จากที่รวบรวมมาหลายความเห็น มีจุดร่วมสำคัญสำคัญว่ายังไงบ้างครับ
ถ้าให้สรุปง่ายๆนะคะ คือมันเป็นเรื่องของการทำให้งานสำเร็จ โดยทำงานร่วมกับคนอื่น แล้วก็ใช้ทรัพยากรต่างๆ ที่มีอยู่ อย่างพวกคน เงิน วัสดุ วิธีการอะไรพวกนี้ค่ะ
ครับ ครับ
ก็ดีให้ศึกษาได้
อ๋อ
และก็เป็นศิลป์ด้วย คือต้องใช้ทักษะประสบการณ์ในการเอาไปปรับใช้อีกทีหนึ่งค่ะ
เหมือนต้องมีทั้งตำราทั้งชั้นเชิงในการปฏิบัติจริง แล้วกระบวนการหลักๆ ของการบริหารล่ะครับ มีอะไรที่เขาพูดถึงกันบ่อยๆไหมครับ
ก็จะมีกระบวนการสำคัญสำคัญอย่างเช่น การวางแผนก่อนว่าจะทำอะไรแล้วก็จัดโครงสร้างหรือจัดองค์กรว่าใครทำอะไรตรงไหน
ครับ
จากนั้นก็เป็นการนำหรือการสั่งการอำนวยการให้งานมันเดินไปข้างหน้า
ครับผม
และสุดท้ายคือควบคุมดูว่าทุกอย่างเป็นไปตามแผนไหมเป็นไปตามเป้าหมายหรือเปล่า นักคิดหลายคนก็จะพูดถึงกรอบประมาณนี้ค่ะ บางทีก็อาจจะเน้นเรื่องภาวะผู้นำเป็นพิเศษด้วย
อ๋อ เข้าใจภาพรวมของการบริหารแล้วครับ ทีนี้คำว่าการศึกษาหรือ education ล่ะครับ อันนี้มีความหมายมุมมองที่น่าสนใจยังไงบ้าง
คำนี้ก็ลึกซึ้งนะคะ คือถ้าไปดูรากศัพท์ภาษาละตินเนี่ย educare มันจะหมายถึงการอบรมเลี้ยงดู
ครับ
ส่วน educe จะหมายถึงการดึงออกมา ซึ่งมันก็สะท้อนแนวคิดว่าการศึกษาคือการดึงเอาศักยภาพหรือสิ่งดีๆ ที่มีอยู่ในตัวผู้เรียนออกมานะคะ
อ๋อ ดึงศักยภาพออกมา
ใช่ค่ะ อย่างนักปรัชญาจอห์นดิวีก็มองเป็นเรื่องของความเจริญงอกงามของชีวิต ส่วนยูเนสโกก็จะเน้นการพัฒนาคนแบบองค์รวม ทั้งความรู้คุณธรรมทักษะต่างๆ
ครับ
สรุปง่ายๆก็คือ เป็นกระบวนการที่ทำให้คนเราพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้น ทั้งกายใจสติปัญญา ผ่านกลไกการเรียนรู้ต่างๆ ค่ะ
เข้าใจสองคำหลักแล้ว พอเอามารวมกันเป็นการบริหารการศึกษา หรือ educational administration ความหมายมันจะออกมาเป็นยังไงครับ
ก็คือการนำเอาหลักการบริหารที่เราคุยกันไปตอนแรกนั่นแหละค่ะ มาประยุกต์ใช้ในบริบทของงานด้านการศึกษา
อ๋อ เอามาปรับใช้
ใช่ค่ะ เป้าหมายหลักก็เพื่อพัฒนาผู้เรียน พัฒนาคน ให้มีความรู้ความสามารถ คุณธรรม เป็นสมาชิกที่ดีของสังคม อย่างที่คุณสมศักดิ์บุญปู่อธิบายไว้ชัดเจนเลยว่า เป็นการร่วมมือกันของหลาย ๆ คนเพื่อพัฒนาคนในทุกด้าน
ครับผม
หรืออย่างที่คุณสุนทรโคตรบรรเทาก็มองว่า นี่เป็นวิชาชีพชั้นสูงเลยนะคะ ที่ต้องใช้ทั้งศาสตร์และศิลป์ในการจัดการทรัพยากร กระบวนการต่างๆ เพื่อให้การเรียนการสอนเกิดประโยชน์สูงสุดกับผู้เรียน
แล้วจุดเด่นของเอกสารนี้ที่มีการสังเคราะห์หลักการบริหารการศึกษาที่สำคัญออกมา เห็นว่าแบ่งเป็น 3 ด้านหลักๆ ด้วยใช่ไหมครับ
ถูกต้องเลยค่ะ อันนี้เป็นข้อสรุปที่ชัดเจนมาก ทำให้เห็นภาพรวมว่าผู้บริหารการศึกษาที่ดีเนี่ยควรจะต้องเก่งรอบด้านเลย เขาแบ่งเป็น 3 เรื่องหลักๆ ค่ะ คือการบริหารตน การบริหารคน แล้วก็การบริหารงาน
น่าสนใจมากครับ ขยายความแต่ละด้านหน่อยได้ไหมครับ เริ่มที่การบริหารตนก่อนเลยครับ เป็นยังไง
การบริหารตนหรือที่บางทีเรียกว่าครองตน อันนี้คือพื้นฐานสำคัญที่สุดเลยค่ะ คือการที่ผู้บริหารต้องรู้จักตัวเอง เข้าใจจุดแข็งจุดอ่อนของตัวเอง
อืม
แล้วก็ต้องพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ ต้องมีคุณธรรม จริยธรรม มีวินัย มีความรับผิดชอบ แล้วก็ต้องมีวิสัยทัศน์มองการไกล
ครับ
มันจะคล้ายๆกับแนวคิด ลับเลื่อยให้คมของสตีเฟนโควีที่บอกว่าต้องพัฒนาตัวเองให้ครบ 4 มิติ คือร่างกาย สติปัญญา สังคมอารมณ์ แล้วก็จิตวิญญาณ หรือแม้แต่เรื่องการมีสติ รู้เนื้อรู้ตัวอยู่เสมอ ซึ่งสตีฟ จ็อบส์ก็ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มากค่ะ
เหมือนเป็นการสร้างฐานที่มั่นคงให้ตัวเองก่อนเลยนะครับ แล้วด้านที่ 2 การบริหารคนหรือครองคนล่ะครับ อันนี้เน้นเรื่องอะไร
อันนี้ก็เป็นหัวใจสำคัญเลยค่ะ เพราะการบริหารคืองานที่ต้องทำผ่านคนอื่น เน้นเรื่องการสร้างความสัมพันธ์ที่ดี การเข้าใจคนอื่น การสร้างขวัญกำลังใจให้ทีมงาน
ครับ
ความยุติธรรมในการปฏิบัติต่อคน การสื่อสารที่มีประสิทธิภาพ แล้วก็ที่สำคัญมาก ๆ คือ การใช้คนให้เหมาะกับงาน หรือ put the right man on the right job
อ๋อ ครับ
แนวคิดที่เกี่ยวข้องก็อย่างเช่นของโควีอีกละ คือเรื่องบัญชีออมใจ หรือ emotional bank account ที่เราต้องหมั่นฝากความรู้สึกดีๆ สร้างความไว้วางใจให้กัน
ครับผม
หรือการคิดแบบ win-win ที่ทุกฝ่ายได้ประโยชน์ รวมถึงการเข้าใจความต้องการของคน อย่างทฤษฎีลำดับขั้นความต้องการของมาสโล เพื่อจะสร้างแรงจูงใจได้ตรงจุดนะคะ
มีทั้งเรื่องจิตวิทยาเรื่องความสัมพันธ์เลยนะครับ ทีนี้ด้านสุดท้ายการบริหารงานหรือครองงาน อันนี้เน้นไปที่อะไรครับ
ด้านนี้จะโฟกัสไปที่ตัวกระบวนการทำงานให้สำเร็จตามเป้าหมาย อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ ตั้งแต่การวางแผนที่ดี การจัดโครงสร้างองค์กร การอำนวยการ การประสานงานต่างๆ
ครับ
ไปจนถึงการควบคุม ติดตามและประเมินผล ตรงนี้ก็จะมีหลักการคลาสสิกอย่าง POSDCORB ของลูเทอร์กูลิกเข้ามาเกี่ยวข้อง ที่เป็นตัวย่อของกิจกรรมหลักๆ ในการบริหาร
อ๋อ POSDCORB ที่คุ้นเคยกัน
ใช่ค่ะ Planning Organizing Staffing Directing Coordinating Reporting Budgeting แล้วก็ยังมีแนวคิดเรื่องการจัดลำดับความสำคัญ หรือ First things first ของโควีอีก
ครับ
หรือแนวคิดเรื่องการทำให้กระบวนการทำงานมันง่ายขึ้น ไม่ซับซ้อน ลดขั้นตอนที่ไม่จำเป็นลงอะไรแบบนี้ค่ะ
โอ้การแบ่งเป็นครองตน ครองคน ครองงานแบบเนี้ย มันทำให้เห็นภาพชัดเลยนะครับว่า การจะเป็นผู้บริหารการศึกษาที่ดีได้เนี่ย มันต้องเก่งครบทั้ง 3 ด้านจริง ๆ ต้องสมดุลกัน
ใช่เลยค่ะ มันคือภาพรวมที่ครบถ้วนมาก ๆ สะท้อนให้เห็นว่าการบริหารการศึกษาไม่ใช่แค่เรื่องของเทคนิคหรือวิธีการจัดการเท่านั้น แต่ต้องมีความเข้าใจอย่างลึกซึ้งทั้งในเรื่องระบบ คน และที่สำคัญคือตัวเอง ซึ่งเอกสารนี้ก็ชี้ให้เห็นการผสมผสานแนวคิด ทั้งจากฝั่งตะวันตกและตะวันออกได้อย่างน่าสนใจมากค่ะ
ครับ วันนี้เราก็ได้เจาะลึกแนวคิดทฤษฎีต่างๆ ของการบริหารการศึกษากันไปพอสมควรเลยนะครับ ตั้งแต่ความหมายพื้นฐานของแต่ละคำจนมาถึงหลักการสำคัญ 3 ด้าน คือบริหารตน บริหารคน และบริหารงาน ที่กลั่นกรองมาจากงานวิจัย
ค่ะ ก็จะเห็นว่ามันมีมุมมองที่หลากหลายนะคะ แล้วก็มีการบูรณาการเอาหลักคิดต่างๆ เข้ามาผสมผสานกัน ทั้งศาสตร์การจัดการแบบตะวันตก แล้วก็หลักคิดที่คล้ายๆ กับหลักพุทธธรรม อย่างเรื่องการครองตนครองคนครองงาน
ครับ
ซึ่งมันก็ชี้ให้เห็นว่าการบริหารการศึกษาที่ดีจริงๆเนี่ย มันต้องอาศัยความเข้าใจทั้งในเชิงกระบวนการ แล้วก็ต้องเข้าใจความเป็นมนุษย์อย่างแท้จริงด้วย
และนี่ก็เป็นประเด็นที่น่าชวนคิดต่อมาก ๆ เลยครับ ในยุคสมัยที่โลกเปลี่ยนแปลงไปเร็วมากขนาดนี้ หลักการบริหารโดยเฉพาะแนวคิดแบบครองตน ครองคนครองงาน ที่มีรากฐานส่วนหนึ่งจากภูมิปัญญาตะวันออก ผสมผสานกับศาสตร์สมัยใหม่เนี่ยเราจะสามารถนำมาปรับประยุกต์ใช้อย่างไร
อืม
ให้มันไม่ใช่แค่เรื่องของการเพิ่มประสิทธิภาพในการจัดการศึกษาเท่านั้น แต่ยังสามารถสร้างสิ่งที่เรียกว่า สุขภาวะที่ดี รวมถึงการพัฒนาคุณธรรมจริยธรรม ให้กับทั้งผู้เรียนและบุคลากรในระบบการศึกษาของเราได้อย่างยั่งยืนจริง ๆ อันนี้ก็น่าจะเป็นคำถามที่เราลองนำกลับไปคบคิดต่อยอดกันดูได้นะครับ